รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
All New Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
Boy. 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 จ้า ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Dress My Love ชุดนี้พี่จัด
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
รายการนะคะที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความรักผ่านการแต่งตัวให้กันและกันค่ะ ของคู่รักแต่ละคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักแบบสามีภรรยา คู่แฟน คู่จิ้น หรือแม้กระทั่งคู่เพื่อนก็ตามค่ะ
ถ้ารักกันต้องแต่งตัวให้กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฝ่ายเสื้อผ้าคงรักผมมากทีเดียวแหละ
รักที่สุด
เขารักพี่นี่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังวันนี้เรามาธีมแนวแบบ boyish ไง
อะไร boyish boyish คืออะไร boyish
ก็คือเป็นแบบเหมือนอารมณ์ว่าแต่งตัวแบบ boy ๆคือเป็นแบบอารมณ์ผู้หญิงที่แต่งตัว boy ๆเอาเสื้อผ้าผู้ชายมาใส่แบบนี้ ซึ่งธีมนี้เนี่ยนะคะจิ๊บก็จะเป็นตัวแทนของ boyish ฝั่งไทย สายไทยอ่ะคนไทยแต่งตัวประมาณนี้
ครับ
อันนี้สายฝอดูง่ายๆเห็นไหม
อ๋อฝรั่งฝรั่ง
ใช่ดูแบบฝรั่งมาเลยแบบ
สวัสดีครับ
ส่วนพี่ของพี่คือ
หน่อย
ตัวแทนของฝั่งเกาหลีไง
โอ้
เกาหลีเหรอนี่สายเกาเหรอเนี่ย
สายเกา
พวกเราแต่งตัวกันเยอะแล้วใช่ไหมวันนี้ที่แบบโอ้โหมีลุกของเรา
ใช่
แต่แขกรับเชิญวันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ที่เขาซีกันมา ผ่านอะไรมาด้วยกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันอีกคนนึงเนี่ยพูดเลยก็ได้มีลูกแล้วแต่เดินมาเนี่ยเฮ้ย มีลูกแล้วจริงเหรอ
ยังเสียอยู่เลยเหรอ
ยังเสียยังสวยอยู่
ยังแซบอยู่ด้วย
แล้วเวลาสองคนที่เดินไปไหนด้วยกันนะต้องบอกเลยว่าคนเนี่ยทักผิดทักถูกตลอดเพราะว่าเหมือนกันมากเหมือนแบบฝาแฝดเลยเอาไปว่าไปพบกับเขาทั้งสองคนเลยดีกว่านะฮะแพทณปภาและบูมสุภาพรค่ะ
คู่แรกแพทณปภานักแสดงและพิธีกรสาวสวยมากความสามารถควงคู่เพื่อนซีดีกรีนางเอกบูมสุภาพร
คล้ายกันอยู่
ได้เริ่มละ
ไปยืนข้างเขาบอกให้ไปอะไรอ่ะ
มาร์คอยู่ไหนแล้วนี่
อย่างเงี้ยกัน
ไม่ต้องมาเกลียดพี่ชายเรา
ไม่คือแพทเข้าใจถูกแล้วบอกว่าเขาให้มายืนข้างพี่เผือก
ใช่
ส่วนอีนี่ก็จะอยู่ตรงมาร์กอะไรของมันก็ไม่รู้
อย่าหยุดโพส
เราอย่าทะเลาะกันเราปูว่าเป็นเพื่อนซีคู่รัก
นี่เมื่อกี้ปูมานี่คือเหมือนกันอย่างกับฝาแฝดนิสัยใจคอใกล้เคียงกันอย่างนี้เลยนะ
อ่ะดูจากการแต่งตัวก่อน
อ่ะเหมือน
คือแพทต้องบอกว่าอย่างนี้คือบางวันคือแต่บูมเขาจะไม่มีสไตล์นี้เลย
ไม่มีแบบหวานๆแบบแขน
ไม่มีบูมไม่มีแต่แพทก็จะมีแต่งตัวสไตล์แบบนี้
มีแบบ boy ๆบ้าง
มีเสื้อเชิ้ตเหมือนกัน
จริงไหมว่ามีคนทักผิดเวลาไปอ่ะก็มีคนทักผิด
ของแพทไม่เท่าไหร่เพราะแพทไปกับลูก
อาจจะไปเห็นแล้วซิ่งตามอยู่
สไตล์แพทอ่ะเหมือนคนจะจำเหมือนแบบมันติดตาเขาไปแล้วแต่บูมอ่ะเหมือนใหม่ในสายตาหลายๆคนคือแบบนางแบบบูมอังกอร์เข้าใจป้าคนก็ยัง
อังกอร์อังกอร์
เจ้าเพื่อนยากไม่ใช่
โอ้ย
เอ๋
ฮานะเนี่ย
คือจริงๆอ่ะบูมอ่ะคือเหมือนกับคนด้วยคือจริงๆหน้าเราบูมว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันมากขนาดนั้นนะแต่ว่าบุคลิกป่ะ
ไม่แต่ทางก็คมๆคล้ายๆมันมีทางอยู่
มันมีวันที่แบบแต่งหน้าเหมือนกันติดโบเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน
อันนั้นอ่ะคนจะทักผิดแต่ว่าบางครั้งอ่ะพอคนเห็นบุคลิกเราแบบสมมติไปซื้อของเลยอะไรเงี้ยวันนี้ลูกไม่มาด้วยเหรอ
นี่กูมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ
ถามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของแฟชั่นสองคนนี้น่าจะปรึกษากันอยู่แหละแต่ว่าอยากรู้ว่าใครนำใครตาม
คนนี้แต่งตัวเก่งกว่าแพทจะเป็นคนไม่ mix and match แพทจะเป็นคนไม่ใส่เสื้อ mix and match แพทจะใส่อย่างเงี้ยหนึ่งชุด
ชิ้นเดียวจบ
ออกไปทำงาน
แต่บูมเนี่ยนี่ติดตามนะเขาแต่งตัวนะล่าสุดเขาไปสวีเดนไปกับใครนะที่ไปอ่ะ
ไปที่บ้านแขก
แล้วแต่งตัวโอ้โห
ทำไมเหรอ
แล้วก็งงนะแพทก็ไม่ได้ไปด้วยก็ทำไมรูปมันสวยจังเลยวะ
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์วางปุ๊บมันมีรีโมทกดทำเป็นเหมือนโพสแล้วก็แต่จริงๆนิ้วโป้งแบบ
ดีเนาะว่างๆเราไปสาบานกันเนาะ
เอาอีกคู่หนึ่งมาดีกว่า
คู่แรกละคู่ต่อไปได้ข่าวว่าฮอตประหลอดแตก
เป็น FC เธอเอ้ยไม่ใช่เธอเป็น FC
เขา
รักเขามากชอบดูเขาเต้น
เซ็กซี่ทั้งสองคนเดียวชอบมาเต้นเซ็กซี่แล้วไปทะเลแล้วโอ้โหใส่ชุดเซ็กซี่มากสองคนนี้ยิปซีคีรติและปายสิตางค่ะ
โอ้โห
และคู่เพื่อนซีคู่ที่2ของเราในวันนี้คือ2นักแสดงสาวหุ่นเซ็กซี่ยิปซีคีรติและปายสิตาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ถามสองคนนี้ก่อนดีกว่าไปรู้จักกันได้ยังไงสนิทกันได้ยังไงคะ
เล่นละครค่ะ
เคยทำงานด้วยกัน
อ้าวเหรอ นี่ก็เล่นทำไมเราไม่ได้สนิทกันอย่างเงี้ย
มันเขาเลือกคนน่ะแหละเขาเลือกคนที่ดูถูกคอนั่นแหละ
แต่สองคนนี้มาละขออนุญาตจัดหน่อยนะคะ
ทำไมคะ
เขาเป็นดาว TikTok กันนะไอ้ที่แต่
เต้นเหรอ
มันต้องอะไรนะ
แต่
เต้นเถอะมา
เร็ว
อยากดูไหนๆก็มาแล้ว5 4 3 2ตืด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 
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิดแล้วเพื่อน
ไม่ใช่ละ
ไม่กล้าหันไปมองเลย
คู่นี้ยังคู่นี้เฉยๆ
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
เดี๋ยวดูนี่
ได้
เดี๋ยวดูคนนี้ กูขอเดี๋ยวเอาให้ลงจังหวะพอ
โอเค1 2 3ตืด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 
เยี่ยมมากบูมเยี่ยมมากได้อยู่บูม
เอาล่ะได้มารู้จักกับทั้งสองคู่แล้วนะครับมารู้กันแล้วว่าเขาซีกันขนาดไหนวันนี้เดี๋ยวต้องไปดูภารกิจ ถ้าคู่ซีทั้งสองคู่นี้ต้องมาแต่งตัวให้กันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปจัดกับคู่แรกเลยครับคู่แพทและบูมครับ
เบาบ้านบูมดูดีอ่ะ
เพราะว่าแม่จัด
ฉันจัดเองฉันปลูกต้นไม้ฉันนั่งเช็ดใบก่อนเธอมา
นั่งเช็ดใบ
นั่งเช็ดใบ นี่เลดอ้ำหน่อย อ้ำ ไม่จะเล่นของเล่น อ่ะงั้นกินไปเล่นของเล่นไป
เลดวันนี้น้ำบูมชวนมากินข้าวอย่างเดียวเหรอ
ไม่วันนี้จริงๆที่ให้มาเพราะว่ารู้ว่าเธอหยุดแล้วก็พักผ่อนฉันก็เลยอยากให้เธอมานั่งอยู่ที่บ้านฉันแล้วก็หนึ่งอย่างที่อยากให้ช่วยหน่อย ช่วยเคลียร์ของและรื้อตู้
ช่วยเคลียร์ของเหรอ
อะไรฉันรู้ว่าวันหยุดและพักผ่อนใช่ก็คือฉันต้องพักผ่อนใช่
ก็มาพักผ่อนบ้านมาพักผ่อนใช่ไหมเลสเย่ไหมเย่เห็นไหมลูกพยักหน้า ก็อยากจะให้ลองมาดูว่า ช่วยนิดหน่อยใช่ไหมสนุกไหมเลส
ไม่สนุกไม่สนุก
เราก็มาช่วยแบบว่าเก็บของนิดๆหน่อยๆตู้เสื้อผ้าคือตอนนี้พูดเลยว่าล้นตู้เราก็เลยอยากคิดว่าเราสองคนน่ะนอกจากเราจะทำมาหากินแล้วเราควรจะทำความดีกันบ้าง
บูมการมาเก็บเสื้อผ้าบ้านเพื่อนไม่หมายความว่ามันคือการ
ไม่ใช่เก็บเสื้อผ้าแล้วก็คืออยากจะให้เพื่อนเนี่ยช่วยกันรื้อของไปบริจาค
ถ้าอย่างนั้นโอเคป้าบูมอิ่มแล้ว
ดี
กูบอกว่าอิ่มแล้วไง
ก็กูขอกินอีกคำนึงได้ไหม
ได้
ไปแอดพอ
ไปคือมันหั่นแล้วไง
อ๋อหั่นแล้วต้องทำไม
กิน ไป ไปก็ได้ปะ
ไปไหนไปทางไหน ไปทางนี้เหรอต้องนำทางไปไหม โอ้ย
หมดเลยนะ
ไปหมดเลย
เพราะเขาอยากส่องไฟ
โอ้ยตู้เสื้อผ้า เป็นระเบียบมาก
โอ้ไม่รกเลยเนาะ
อันไหนอะตู้ไหนที่รื้อได้
จริงๆก็รื้อได้หมดเลยถ้าเพื่อนอะจะจิตใจดีช่วยรื้อ นี่อันนี้เรามีเหมือนกันนะมึง นี่จำได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้เรามีเหมือนกัน เรามีด้วยกัน เนี่ย
ไม่แล้วอันไหนจะให้รื้ออันไหน
นี่รื้อได้หมดเลยทาง
ไม่เราเชือกอะไรเนี่ย
อันนี้คือเชือกที่แบบว่ารัดข้อกับกางเกงยีนแต่หากางเกงยีนมันไม่เจอก็คือเหลือแต่เชือกคือใดๆก็คือทาง
บ้านมันเป็นระเบียบกว่าที่คิดไว้เยอะอะ
ต่างๆเสื้อที่บางที่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้
บริจาคนี่
ตัวนี้ใช้รับรางวัลเลยนะแก
เอาไปบริจาค
อันนี้อันนี้บริจาคได้อันนี้มือสอง50 บาทซื้อสมัยแบบเด็กๆแล้วก็ยังไม่เคยได้เลย
นี่อยากถามแพทก่อนเห็นตู้เสื้อผ้าบูมปุ๊บรู้สึกยังไง
คือเราพอเราเดินขึ้นไปปุ๊บเราแบบเฮ้ยทำไมเรียบร้อยคือเรียบร้อยกว่าบ้านเราเยอะเลยอะ
ไอ้ที่บ้านที่ต้องขย่งขย่งนี่ไง
เรียบร้อยเราก็แบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้บ้านเราห้องเราเป็นอย่างนี้บ้าง นี่คือความรู้สึกแรกเลยแต่คือแพทแค่รู้สึกว่าเสื้อผ้าบูมอะมันน้อยกว่าของแพทนะ
อ๋อเหรอ
คือถ้าสมมติว่าถ้าเยอะกว่านี้บูมจะไม่มีทางเก็บได้อย่างเงี้ย
หรือออก
เอาล่ะได้เห็นตู้กันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกับภารกิจแรกของคู่นี้ครับไปจัดกันต่อเลยครับ
อันนี้อะไรบูมดูดิอันเนี้ย
โอ้นี่หายไปครึ่งตู้แล้วมึงเนี่ย
นี่อันนี้ไม่ได้อันนี้รักอันนี้รักอันนี้รักอันนี้ซาร่าอันนี้รักมันมาเป็นเซตเดียวกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใส่ไม่ได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้แพทใส่ไม่ได้หลวม
ไม่
เขาใส่ยังหลวม
มันก็เอากลับบ้านเฮ้ยตัวนี้เลยเหรอแพทมุมรักมุมรักมุมชอบตัวนี้แล้วก็
มันเอาเลยเหรอ
มันเอากลับบ้านเลย
เขารักของเขาเลยนะ
อันนี้นะอันนี้ได้ไหม
ได้รื้อเลย
อันนี้บูมใส่เหรอ
แล้วมันก็เก็บเข้าไป
เก็บคืนแล้วแอบเก็บด้วยนะ
แอบเก็บด้วย
คือแพทอะชอบชุดสไตล์นี้มันแบบ มันดูใส่สบายอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าบูมอ่ะน่าจะแบบไม่ได้ใส่สไตล์นี้แน่ๆตัวเนี้ยถ้าเราขอ
ได้เหรอวะ
มันให้
ก็ได้วะ
คู่นี้เขามีขโมยกันบ้างไหมเนี่ย
มีไหม
มีขโมยไหม
ขโมยแบบไม่บอกอะไรเงี้ยหรือว่า
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่จริงใจ
คือหยิบของด้วยกันไม่ได้นี่ถือว่าเพื่อน
ไม่จริงใจ
ห่าง
หรอ
อันนี้สนิท
เลยขโมยได้
แม้แต่เพื่อนบอกว่าไม่ให้นั่นแปลว่า
ได้
คือเขาสนิทกันมากไงคืออยู่ดีๆก็เอากุญแจรถบูมสตาร์ทแล้วขับออกไปเลย
ได้เลย
ได้เลยไม่มีปัญหา
เอาจริงๆป่ะรถแพทถ้าบูมอยากขโมยอ่ะบูมขโมยได้ตลอดเลยอ่ะ โอ้โหจริง
นี่มันคบกันด้วยอะไรวะเนี่ยดูเหมือนช่วงชิงของกันตลอดเวลา
คุณถามมาอย่างนี้คุณคิดเหรอเราสองคนคบด้วยเพราะอะไร
เอาก็มิตรภาพไง
ผลประ เราเป็นแค่รายการสั่งคัดปุ๊บคือโดนกันคนละฝั่งเลยป่ะ
อันนี้ว่าสำหรับงานคู่เท่านั้น
ใจเย็นๆกันก่อนนะคะสองสาวยังไม่ทันเริ่มภารกิจเลยจะแยกทางกันแล้วเหรอคะพักดื่มน้ำดื่มท่ากันสักครู่แล้วมาดูกันว่าสองสาวของเราจะทำภารกิจอะไรกันในวันนี้ช่วงหน้าค่ะ
อ่ะบูมเลือก อ่ะข้างไหน
ไปข้างนี้